When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
ครูบอกว่า ถ้าครูกำหนดลำดับตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งเป็นลำดับที่หนึ่งให้ เป็นเลขหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นลักษณะของแบบรูปที่เป็นจำนวนนะคะ ลำดับที่สอง ครูให้เป็น เลขสอง ลำดับที่สาม ครูก็ให้เป็นเลขสาม ลำดับที่สี่ ก็ให้ออกมาเป็น เลขสี่ ครูถามว่าในลำดับที่ ครูใช้จุดประสามจุดไปเรื่อยๆก็คือลำดับที่หนึ่งให้เป็นหนึ่งลำดับที่สองให้เป็นสองลำดับที่สามให้เป็นสามลำดับที่สี่ให้เป็นสี่ ลำดับที่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงลำดับที่ครูบอกถ้าครูบอกลำดับที่ n นักเรียนว่า ตัวที่จะเอามาวางในแบบรูป ตัวที่จะนำมาวางในแบบรูปของมันเนี่ยน่าจะเป็นอะไร n นะคะน่าจะเป็น n นั่นคือลำดับที่ n ก็จะเป็น n เช่นลำดับที่20ครูถามว่าตัวที่20ของแบบรูป แบบรูปของเราจะเป็น1 2 3 4นะคะ แล้วตัวที่20ครูอยากรู้ว่าเป็นอะไร นักเรียนก็บอกว่าตัวที่20ก็จะเป็น20นั่นเองตัวที่36ก็จะเป็น36ตัวที่เป็น109ก็จะเป็น109นั่นคือนักเรียนพิจารณาจากแบบรูปที่ให้มาในรูปที่เราสามารถบอกได้ แบบรูปนี่ต้องกำหนดอย่างน้อย3ตัว เราถึงจะมองเห็นว่า จากตัวที่1ไปเป็นตัวที่2จากตัวที่2ไปเป็นตัวที่3มันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวที่1มาเป็นตัวที่2ตัวที่2มาเป็นตัวที่3มันคือความสัมพันธ์ในรูปใด เราจึงจะวิเคราะห์ได้ว่าอ๋อถ้าอยากรู้ตัวที่100อยากรู้ตัวที่ 2,000 อยากรู้ตัวที่176ก็จะรู้หมดนั่นเอง ว่าแบบรูปลำดับตรงที่อยู่ในตำแหน่งตัวนั้นคืออะไรนั่นเองลองใหม่ แบบรูปตัวต่อไปแบบรูปที่2นะคะ ครูให้ตัวที่1เป็น2ตัวที่1เป็น2นะ ตัวที่2ครูให้เป็น4ตัวที่3ให้เป็น6ตัวที่4ให้เป็น8ทีนี้มาดูเราจะไปหาว่าตัวที่ n น่าจะเป็นอะไร เราก็จะมาพิจารณาดูว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรนะคะ ตัวสุดท้ายหรือตัวที่อยู่ในเรียกที่เรียกว่ารูปทั่วไปก็คือตัวที่อยากจะรู้เช่น ตัวที่6คือใครตัวที่7คือใครตัวที่2456คือใคร นักเรียนต้องบอกความสัมพันธ์หรือหาจากแบบรูปที่เขากำหนดให้เนี่ยแล้วหาความหมายได้ไปลองดูนะ เราก็จะเอามาวิเคราะห์สำหรับตัวอย่างที่2จะนำมาวิเคราะห์ตัวที่1ครูบอกว่าคือ2เราลองวิเคราะห์นะ ตัวที่1เนี่ยเริ่มต้นที่2พอตัวที่2มันจะเป็น4พอตัวที่3มันจะเป็น6ครูบอกว่าอย่างน้อยต้องให้มา3ตัวเพื่อให้เห็นการเปลี่ยนแปลงจากลำดับที่1มาเป็นลำดับที่2มาเป็นลำดับที่3ว่ามันมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เป็นลักษณะเพิ่มอย่างไรหรือลดอย่างไร หรือสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์ จากสิ่งที่เราเห็น นะคะ ตัวแรก1เพิ่มเป็น1ลักษณะตัวเริ่มต้นเป็น2พอตัวที่2มันจะ เริ่มจากตัวที่1เพิ่มขึ้นมา จากตัวที่3มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นลักษณะเพิ่มแน่นอนถูกไหมคะแต่เป็นลักษณะเพิ่มแบบใดไปวิเคราะห์ ตัวที่4เป็น8ครูเพิ่มอีก1ตัวนะคะให้มาทั้งหมด4ตัวไปพิจารณาตัวที่1ตัวที่1ถ้าเกิดจากการมองเพราะว่ามันไม่รู้จะเริ่มต้นจากไหน จะบอกว่าเริ่มต้นที่0ก็ไม่ได้ มันเริ่มต้นที่2นะคะ ครูก็บอกว่าตัวที่มองง่าย นักเรียนอาจจะมองว่า1บวก1สมมติ1บวก1เป็น2หรืออาจจะมองว่า2คูณ1แต่ที่แน่ๆนักเรียนต้องมี1เข้ามาเกี่ยวข้องเหตุผลเพราะอะไรเพราะมันตัวที่1เพราะมันเป็นตัวที่1 พอตัวที่2มันก็จะต้องมี2เข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอน นะคะเพราะมันเป็นตัวที่2แม้นเดี๋ยวพอเวลาตัวที่ 2450 นึกเลยไม่รู้ว่าเอ๊ะ 2450 มันจะเอามาช่วยในการพิจารณาค่าอย่างไร ถูกไหมคะหลักเกณฑ์ของการพิจารณาที่จะมองความสัมพันธ์ของมันเนี่ย ว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร นะเพราะฉะนั้นตัวที่2นักเรียนมองว่าน่าจะเป็นอะไร ถ้าครูเริ่มต้นให้ในตัวแรก เป็น2คูณ1ตัวที่2น่าจะเป็น เพื่อนบอกว่า4คูณ2แต่ตัวที่2มันเป็นแค่4นะถ้า4คูณ2นักเรียนได้8นะคะ นะนักเรียนต้องไปมองงั้นด้วยมันจะเป็น2คูณ2ตัวที่1จะเกิดจาก2คูณ1พอตัวที่2จะเกิดจาก2คูณ2พอตัวที่3อ่ะ มันน่าจะเป็น2คูณ3พอตัวที่4มันก็จะเป็น2คูณ4เพราะฉะนั้นตัว2จะเป็นตัวตั้งของการคูณลำดับ ตัวที่1ก็จะคูณ1พอตัวที่2ก็จะคูณ2พอตัวที่3มันจะคูณ3พอตัวที่4มันจะคูณ4เพราะฉะนั้นตัวที่ n น่าจะเป็นอะไร อะไรคูณ n น่ะ2คูณ n เพราะฉะนั้นในตัวที่ n มันจะเป็น2คูณแน่นอน2คูณกับนี่ตัวนี้คือ2ตัวตายตัวแล้วก็คูณตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4เพราะฉะนั้นตัวที่ n ก็ต้องคูณ n นั่นเอง นะคะนี่ครูให้ดูในลำดับของมันนะ การเขียนตัวแปรคูณกับตัวเลข เราจะเขียนติดกันเลย 2n แปลว่า2คูณ n เพราะฉะนั้นตัวที่10ก็จะเป็น2คูณ10ตัวที่26ก็จะเป็น2คูณ26นักเรียนจะหาจำนวนในลำดับที่นำมาวางในความสัมพันธ์ที่เกิดของแบบรูป โดยการวิเคราะห์จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ เป็นแบบรูปมานะเพราะฉะนั้น ในการวิเคราะห์เบื้องต้นจะค่อนข้างยุ่งยากหน่อยในกรณีตัวอย่างนี้ครูให้ตัวแรก มาแต่ข้อสังเกตที่นักเรียนจะมอง นักเรียนอาจจะมองว่าเอ๊ะมองในรูปบวกได้ไหมเพราะมันการเพิ่มนี่ มันเป็นการเพิ่มใช่ไหมคะนักเรียนอาจจะมองในรูปบวกบางคนอาจจะมองในรูปบวกเป็น1บวก1ตัวที่1ก็1บวก1พอตัวที่2ก็ n 2บวก2พอตัวที่3ก็3บวก3พอตัวที่4ก็เป็น4บวก4มองในรูปแบบนั้นก็น่าจะได้ เพราะฉะนั้นในตัวที่ n ก็จะเป็น n บวก n เช่นตัวที่76ก็จะเป็น76บวกกับ76มองในรูปอย่างนั้นก็เกิดได้ถูกไหมคะ เกิดได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นการเขียนความสัมพันธ์อาจจะเขียนอยู่ในรูปบวกก็ได้แต่เป็นบวกตัวเองเดิมซ้ำ2ตัว เพราะฉะนั้น ในกรณีที่เรามาเรียนในม.1 เรารู้ว่าตัวที่บวกซ้ำ2ตัวคือ2เท่านั่นเอง7บวก7ก็คือ2คูณ7ถูกไหมคะ9บวก9ก็คือ2คูณ9เป็น2เท่าของตัวมันนั่นเอง ก็จะใช้การคูณหรือจะมองในรูปบวกก่อนก็ได้นะคะแต่เผอิญข้อนี้ครูเป็นตัวอย่างข้อที่เริ่มแนะนำทีนี้ลองไปดู ครูเอาอีกตัวอย่างอื่นอีกนะคะ